สวัสดีครับ ผมจีฮะจากช่อง Just_toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้มาแนะนำวิธีการเก็บ กลุ่มหมวกฟางโลกใหม่นะฮะอันนี้ก็คือข้ามมาที่โลกใหม่นะครับ มีสมาชิกคนไหนบ้าง แล้วก็เก็บรูปแบบไหนบ้างครับ เอาละครับ ไปดูคลิปนี้กันเลยครับ ไปครับ ชุดแรกที่เพื่อนต้องมีนะครับ ถ้าจะเก็บชุดกลุ่มหมวกฟางโลกใหม่เนี่ยนั่นก็คือชุด 23 นั่นเองครับ รุ่ม23นะครับมาครับวางครับนี่ครับลูฟี่ครับผม วางไปเลยฮะ แล้วก็จะมีนิโคโรบินครับ นี่ วางไปเลยฮะ แล้วก็มีแฟรงกี้ครับนี่ตัวเบลเริ่มเลยฮะแฟรงกี้ วางลงมา จัดระเบียบหน่อย แล้วก็ ชอปเปอร์ของเรานั่นเองครับ นี่วางไปเลยฮะ ในส่วนถัดไปนะครับ นั่นก็คือชุด 25 ครับ ต่อไปครับก็จะเป็นชุด 25 นะครับ มาเริ่มกันตัวแรกก็คือ ซันจิ ไปเลยครับ แล้วก็มีโซโล ขอจัดหน่อยนะขอจัดหน่อยนะ แล้วก็นามิ นี่นามิวางนี่เลย อูซบปุน นี่ครับตอนนี้ยังขาดอีกนะครับก็คือชุด 28 ครับบรูคฮะ แล้วก็ต่อไปครับ volume 28 นะครับ ก็คือบรูคของเราเองครับแตงตะแดงตะแดงตะแดง นี่วางไปตรงนี้เลยกำลังเล่นดนตรีฮะ และก็ชุดสุดท้ายครับจินเบที่เพิ่งเข้ากลุ่มมานะฮะ ชุด 4 นั่นเองครับ จินเบ เพิ่งเข้ากลุ่มมานะฮะก็วางลงไปเลยครับ ตรงนี้ อ่ะ เรียบร้อยเดี๋ยวจัดระเบียบหน่อย รู้สึกจะแน่นไปหน่อย เป็นแก๊งลูฟี่นะครับนี่ เพิ่มจินเบเข้ามาครับ แล้วก็ไปที่บาร์ครับนี่ครับโซนบาร์ฮะ อันนี้ก็คือคอนเสิร์ตครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับ แนวทางการเก็บกลุ่มหมวกฟางโลกใหม่นะต้องบอกว่าโลกใหม่นะครับผมนี่ฮะเท่มากๆเลยนะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเราด้วยนะครับผมเอาละครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ